มวนๆเด้อค่ะ หนูนาสวีเดนแฟนเพจดูแล้วสบายตาสบายใจ พิษภัยไม่มี ต้องมีสุ่ม ผักที่เก็บเมื่อกี้ค่ะ คือปักแดนบันเลย โต๊ะกับโต๊ะบดีโอ้ ต้องกลับไป เทปอื่น อุ้ยอิซาเบล ลูกโตๆอุ้ยหอย เก้าอี้ได้เก้าอี้ แบบ เก้าอี้ พิการ มะเขือเทศ ตัวสิมีชีวิตแบบนี้พี่น้องชีวิตแบบว่าได้ออกมาข้างนอกแบบนี้มันบ่ใครได้ออกข้างนอกเนาะปีหนึ่งก็ได้ ใครออกบางสิได้ไม่กินข้าวปลาแล้วมีแฮงมีแฮง มีแฮงใจค่ะ ก็แบบว่า น้ำมะขาม โอ้คือฮอด อีแม่เด้เนาะ ฮอดอีพ่ออีแม่เด้ อยู่ทงไฮ่ทงนา ฝนตกฟ้าห้องดังเกิ้งเกิ้ง ปลาร้า ขนมจีนเอามาเองปลาร้ายายณี ขนมจีนยายณี สบาย ฟ้าห้องไป หาผัก อะไรน้อย น้องหนูนาเอามีดให้แม่หน่อยได้ไหมอ่ะ
Vad sa hon?
มีดนาย
Vad sa du?
เวลาเอามีดให้มาม่าหน่อยได้บ่ใส่มะนาว เล่นกับหมูอยู่ในห้องพาไปว่ายน้ำเมื่อกี้ขึ้นมาอุ้ยเด็กน้องหนูนะเป็นอย่างคือบ่ย่านบ่ย่านหนาวเด็กน้อยอีหยังคือบ่ย่านฝนบ่ย่านหนาวเล่นทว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 นอยู่ป้าป้าแซ่บแซ่บที่รักโอ้ยเสียงหัวเสียงหัวลูกเธออยากใส่กระเทียมเจียวนะมาเด้อที่นี่ดูเป็นเพื่อนคลายเหงานะเจ้าค่ะจะย่างอะไรเนาะเนาะ
Vi kan sitta här då, värma.
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเบิ่งแต่ย้ำกินหลายค่ะเบิ่งเป็นเรื่องเป็นราวแบบนี้มันอาจพวกเจ้าอาจจะเพลินก็ได้เนาะค่ะเนาะอาจจะเป็นดูเพลินสักคนใส่แต่ก็ใส่ชีวิตอยู่เมืองนอกแบบให้คุณค่าของผักบ้านเขาอันนี้30 กีบเจ้าค่ะมาอยู่เมืองไทยเราเห็นคุณค่าของผักหลายพี่น้องเอ้ยมันหากินยากผักนี่ก็เห็ดเห็ดย่างเห็ดย่างตั้งแต่เมื่อคืนนี่ค่ะ
Ja! Nej, inte nu.
เห็ดย่างตั้งแต่เมื่อคืนนี่กลับมาจากกินข้าว5 ทุ่มมาย่างผักกินต่อกับเห็ด
Same boy today again, running. Look like Oscar when he was young.
อุ้ยหอยมีอยู่ถุงเดียว ซื้ออยู่ร้านเยี่ยมมี่ คือผักแว่นบ้านเฮาพี่น้องเจ้าเคยเก็บนี่ เป็นรูปหัวใจ กับปากบัว
Tog du med käka då? Jag grillade när jag skulle laga. Jag ska ta varmkorv då.
หัวแข็ง
Jag ska grilla på den.
หัวแข็งยังไง
Ska jag ta kall?
วันนี้อยากกินส้มตำคักพี่น้องอยากกินส้มตำบ่กินกับปกติเคยกินกาแฟมื้อละ2แก้ว มื้อนี้อยากกินส้มตำค่อยได้กินแก้วนึง แก้วนึงมื้อเช้าถ้าเคยกินตอนบ่ายแล้วค่อยสิกินตำบักกอบ่ได้ค่อยอยากตำบักกอ
Ja,
ผู้ใดอยากผอมอยากน้ำหนักอยากมีน้ำหนักลด มันเฮ็ดให้เรากินอาหารได้น้อยลงพี่น้องไม่กินอาหารบ่ได้บ่กินจุกจุกจิกจิก ไม่มีน้ำตาลด้วยค่ะ30 กีบฟาดเข้าไป โอ้ 4:30นะจะ5 โมงสวีเดน โอ้
Så, här går vi igång nu. Lalla! Vad håller du på med? Now we get new neighbors. No new neighbors coming.
ป๊าป๊าเอาทิชชู่ให้หน่อยสิ เอสกิน ทิชชู่ให้เฮียหน่อยด้วย
I will not drive down and then back. And back then. They're from Germany, like neighbor.
เยอรมัน
Isabel. Gör det.
นี่จะเป็นกลางๆกลางๆมันจะเป็น มีจุดสีขาวรูปดอกคือลายหัวใจกินได้เด้อพี่น้อง ดอกมันสิมีสี ม่วงกับสีขาว
Du når väl upp med den där istället?
มันชื่อต้นอะไรคนก็บ่รู้จักดอก ถามพี่ตุ๊กกัน ถามลูกพี่กัน โอ้อาคำยังไงก็เด้อ เฮ้ย
No, live music. No, they're not live, but they play music. Kom igen nu. Sitt. Isabel menar jag.
ลุกขึ้นนี่จะลุกขึ้น ไปย้ำขนมจีนให้ลูกแป๊บนึง ที่จำขนมจีนใส่เห็ดด้วยค่ะให้นาง แซ่บครับพี่น้อง